สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้แบบฝึกหัดที่ 5.5 นะคะ หน้า 104 เป็นการเปรียบเทียบเรื่องเวลานะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ก่อนนะ อ่านโจทย์ก่อนเนาะมา เปรียบเทียบเวลาโดยเติมคำว่ามากกว่า หรือน้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ ก็คือเนี่ยแต่ละข้อมันจะมีฝั่งซ้ายของก้อนเมฆแล้วก็ฝั่งขวาของก้อนเมฆใช่ไหมเปรียบเทียบกันสองข้างใช่ไหมคะ ในการเปรียบเทียบกันเราต้องทำหน่วยให้มันเหมือนกันก่อน ถึงจะเปรียบเทียบกันได้เด็กสังเกตข้อที่1เนาะ หน่วยฝั่งนี้เป็นนาที อีกฝั่งหนึ่งเป็นชั่วโมงกับนาที เฮ้ เราจะเลือกเปลี่ยนยังไงดี ถ้าเด็กๆจะเปลี่ยนทางซ้าย ให้เป็นเปลี่ยนหน่วยทางขวาคือให้เป็นชั่วโมง เด็กๆต้องเอาไปหาร แต่ถ้าเปลี่ยนฝั่งนี้มี2ตัวเนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนแค่อะไรลูก เปลี่ยนแค่ชั่วโมงตรงนี้ให้กลายเป็นนาที ก็คือเอาไปคูณ แม่ครูสังเกตแล้วเด็กๆจะชอบคูณมากกว่าชอบหาร เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเปลี่ยนที่หน่วยของเวลาที่มันมี2หน่วยเนาะ นี่มีหน่วยชั่วโมงกับหน่วยนาทีใช่ไหมคะ มันจะได้ทำการคูณเนาะไม่ต้องหาร ข้อ2เราก็เลือกเปลี่ยนอันที่มันมีสัปดาห์กับวัน ต่อมาข้อ3ก็เลือกเปลี่ยนตรงนี้เนาะ มาเริ่มที่ข้อ1นะคะ ข้อ1เราก็เปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาทีเนาะ เราก็เลยเอา6ไปคูณกับ60นะคะ เพื่อเปลี่ยนให้เป็นหน่วยนาที เพราะ1ชั่วโมงมี60นาที เนี่ยแม่ครูใส่วงเล็บก่อนนะ เสร็จแล้ว เอาไปบวกกับ14นะคะ ที่มันไม่ได้เปลี่ยนหน่วย เราหาคำตอบในวงเล็บก่อนเนาะ6 6เป็น36เติม0 1ตัวนะคะ แล้วก็มาบวกกับ14 360บวกกับ14เป็น374แสดงว่าฝั่งซ้ายมันมากกว่าเนาะ เพราะว่าอันนี้376อันนี้แค่374เขียนลงไปเนาะว่ามากกว่า เพราะว่าฝั่งทางซ้ายมันมากกว่าฝั่งทางขวา ต่อที่ข้อ2นะคะ ข้อ2แม่ครูก็จะเปลี่ยนตรงนี้เนาะ นี่สัปดาห์ให้กลายเป็นวันนะคะ มันจะได้หน่วยเหมือนทางซ้ายเนาะ เปลี่ยนเป็นวัน 1สัปดาห์มี7วัน เราก็เอา8ไปคูณกับ7นะคะ แล้วค่อยไปบวกกับ5 8 7 56เราก็เอา56ไปบวกกับ5เนาะ เป็น61วันนะคะ แสดงว่า ฝั่งนี้มันน้อยกว่าฝั่งนี้เนาะ เราก็เขียนว่าน้อยกว่าค่ะ ทางซ้ายมันน้อยกว่า ต่อมาข้อที่3นะคะ เราจะเปลี่ยนหน่วยให้เป็นวินาทีเนาะ เราก็เปลี่ยนแค่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะ1นาทีมี60วินาที เพราะฉะนั้นเราก็เอา7ไปคูณกับ60 แล้วไปบวกกับ34นะคะ7 6 42เติม0 1ตัวเนาะนี่0ตรงนี้นะ จากนั้นเอามาบวกกันนะคะ ก็ได้เป็น400เท่าไหร่คะ454ก็แสดงว่าฝั่งนี้ มันน้อยกว่าฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ทางซ้ายน้อยกว่าเนาะ ก็เขียนลงไปนะคะว่าน้อยกว่า เราทำเสร็จแล้วนะ3ข้อเดี๋ยวข้อ4ข้อ5ข้อ6แม่ครูจะให้เด็กๆลองหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะจากนั้นให้ลองทำเองก่อนแล้วค่อยกดมาดูเฉลยเนาะโอเคเด็กๆลงมือทำเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะทำเสร็จกันหรือยังเนาะ แม่ครูจะเฉลยแล้วนะคะน่าจะเสร็จแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเปิดได้ยินเสียงแม่ครูแสดงว่ากดมาดูต่อแล้วดูเฉลยแล้วใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวแม่ครูขอไฮไลท์ก่อนนะเหมือนเดิมเราจะเลือกเปลี่ยนที่มันมี2หน่วยของเวลานะคะนี่จะได้ทำการคูณเนาะข้อ5แม่ครูก็จะเลือกเปลี่ยนตรงนี้ ข้อ6แม่ครูก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็นชั่วโมงเนาะนี่ตรงนี้นะเปลี่ยนให้เป็นชั่วโมง1วันมี24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราจะเอา4ไปคูณกับ24นะคะ เสร็จแล้วค่อยเอาไปบวกกับ18 4 4 16ใส่6ทด1 4 2เป็น8บวกอีก1เป็น9นะคะ จากนั้นก็จับบวกกันเนาะเอา96ตรงนี้นะ ไปบวกกับ18นะ ได้เป็นเท่าไหร่คะได้เป็น114นะคะ120มากกว่า114นะคะเติมคำว่ามากกว่านะคะ ข้อ5เราก็จะเปลี่ยนปีตรงนี้ให้กลายเป็นเดือนเนาะจะได้หน่วยเหมือนกันนะคะจะได้เปรียบเทียบกันได้ เราก็จะเขียน3ก่อน3คูณ1ปีมีกี่เดือนคะ1ปีมี12เดือนแล้วก็จะคูณด้วย12เราค่อยไปบวกกับ3เดือนนะคะ12 3เป็น36 36บวกอีก3เป็นเท่าไหร่คะ39เนาะ แสดงว่า39มันน้อยกว่า40ใช่ไหมคะนี่เราก็เติมคำว่าน้อยกว่านะคะ ข้อที่6เราก็จะเปลี่ยนปีให้กลายเป็นสัปดาห์นะคะ เราก็เขียน2แล้วก็คูณไว้ก่อน เด็กต้องจำให้ได้นะว่า1ปีมี52สัปดาห์เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา2ไปคูณกับ52นะคะ เราค่อยไปบวกอีก4 2คูณ52ก็คือเอา52บวก52ก็เป็น104นะคะ104บวกอีก4ก็กลายเป็น108ดูซิ110มันเป็นไงคะมากกว่า108เพราะฉะนั้นเติมคำว่ามากกว่านะคะ เป็นไงบ้างคะใครถูกหมดบ้างเนาะใครถูกตรวจถูกนะคะ โอเคไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ต่อกันที่ข้อ2ใหญ่นะคะเขาบอกว่าให้แสดงวิธีคิดเนาะมาดูข้อย่อยข้อที่1ก่อนนะคะ ข้อ1เขาบอกว่าบอยและเอกกระโดดเชือกคนละ150ครั้ง บอยใช้เวลา2นาที35วินาทีนะคะ เอกใช้เวลา150วินาทีใครใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่ากันนะคะอันนี้ตัวเลขนี้ไม่ได้เกี่ยวนะ150ครั้งตัวเลขที่ใช้ในการคิดก็คือของบอยนะนี่ตรงนี้ บอยใช้เวลา2นาที35วิ แล้วก็จะมีของเอกนะคะนี่ที่ต้องเปรียบเทียบกัน150วิ จะคล้ายๆกับข้อ1ใหญ่เมื่อกี้แต่เขาเพิ่มโจทย์เป็นบรรยายมาเนาะเปรียบเทียบกันเฉยๆนะคะ ทีนี้หน่วยเวลายังไม่เหมือนกันเนาะอันนี้มันมี2หน่วยใช่ไหมมีทั้งนาทีวินาทีแต่อันนี้วินาทีนะ แสดงว่ามันต้องเปลี่ยนหน่วยให้มันเหมือนกันก่อนเนาะถึงจะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าใครมากกว่าใครใครน้อยกว่าใครนะคะ แม่ครูจะเขียนของบอยก่อนนะ บอย ใช้เวลา2นาที35วินาที อีกข้างนึงแม่ครูจะเขียนเป็นของเอกนะคะ เอกใช้เวลา150วินาที เราจะทำวิธีเดียวกับข้อนึงเนี่ยก็คือเราจะเลือกเปลี่ยนตรงที่มันมี2หน่วยเนาะก็คือนี่เห็นไหมฝั่งนี้มี2หน่วยนะเราจะเปลี่ยนตัวด้านหน้าตรงนี้ให้กลายเป็นวินาทีนะคะ แม่ครูจะเขียนต่อลงมาเลยนะ แม่ครูก็จะเอา2ตรงนี้ไปคูณกับ60หน่วยก็จะกลายเป็น วินาที ตัวด้านหลังเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ35วินาที จากนั้นก็เอาวงเล็บนะคะคูณกันเนาะ2คูณ60ก็เป็น120วินาที อันนี้ก็35เหมือนเดิม จากนั้นเราก็เอา120บวกกับ35ก็ได้เป็น155วินาทีนะคะ แม่ครูขีดเส้นแบ่งก่อน นี่เปรียบเทียบกันได้แล้วเนาะ ทีนี้โจทย์เขาถามว่าใครกระโดดเชือกได้น้อยกว่ากันนะ เขาถามว่าน้อยกว่านะ ไม่ได้ถามมาก แสดงว่าใครน้อยก็คือเอาคนนั้นเขียนก่อนเนาะ ของใครน้อยกว่าคะ บอยกับเอก นี่ ของเอก150น้อยกว่า155เนาะ เราก็ต้องมาเขียนข้างล่างว่า เอกใช้เวลา กระโดด เชือก น้อยกว่าบอยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่1ตรงนี้เขียนคำว่าหรือด้วยเนาะ เดี๋ยวบางคนเห็นลายบรรทัดงงว่ามันคืออะไรนะคะ นี่ เราเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันแล้วนะคะ มันก็จะเปรียบเทียบกันง่ายเนาะ โอเค ไปต่อกันที่ข้อ2เลยนะคะข้อที่2นะคะ แม่ครูจะขอไฮไลท์แบ่งเนาะ ในสิ่งที่เขาเปรียบเทียบนะ เขาเปรียบเทียบอยู่2อย่างนะคะ ก็คือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่1ใช้เวลาเท่านี้ ตืดๆๆนะคะ นี่ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ก็ใช้เวลาตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูซิ มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง อ๋อ เจอแล้ว สีเขียวคือชิ้นที่1เนาะ มีสัปดาห์กับวัน ส่วนสีม่วงชิ้นที่2มีเดือนกับวันนะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือมีวันกับมีวันนะคะ แสดงว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันก็คือเปลี่ยนให้เป็นวันทั้งหมดเลย เปลี่ยนตรงนี้เป็นวัน แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเขียนก่อนเลยเนาะ แม่ครูจะเขียนย่อนะ เขียนแค่ว่าชิ้นที่1นะคะ ชิ้นที่1ใช้เวลา5สัปดาห์ กับอีก4วัน มาชิ้นที่2บ้าง ชิ้นที่2ใช้เวลา1เดือน 15 วัน แม่ครูจะเขียนหรือไว้ก่อนเลยนะรอบนี้ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนหน่วยนะคะ เปลี่ยนหน่วยให้กลายเป็นวันเนาะ1สัปดาห์มีกี่วันคะ1สัปดาห์มี7วัน เพราะฉะนั้นเราจะเอา5ไปคูณกับ7นะคะ เพื่อจะเปลี่ยนหน่วยให้กลายเป็นวัน ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ4วัน เอาให้เสร็จเลยเนาะ หรือต่อนะคะ 7 5เป็น35ด้านหลังเขียนเหมือนเดิมนะคะ รวมกันสิว่าชิ้นที่1ใช้เวลากี่วัน รวมกันแล้วเป็น39วันนะคะ35บวก4เป็น39โอเคแม่ครูขอขีดแบ่งครึ่งก่อนนะคะ มาดูชิ้นที่2ต่อนะคะ เราจะเปลี่ยนตรงนี้จากเดือนให้กลายเป็นวันเนาะ1เดือนมี30วันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ระบุเดือนเนาะว่าเป็นเดือนชื่ออะไรนะคะ โอเคแม่ครูก็เลยจะเอา1ไปคูณกับ30เปลี่ยนเป็นวันเนาะจริงๆไม่ต้องคูณก็ได้นะเนี่ย ถ้าเราหาคำตอบไม่แสดงวิธีทำ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น30วัน กับ15วัน มารวมกันก็จะเป็นเท่าไหร่คะ45วันนะคะ แม่ครูเขียนหรือตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ โจถามว่า ใครมากกว่า แสดงว่าเป็นของชิ้นที่2นะคะเพราะว่าใช้เวลา45วันมันมากกว่า39วันนะคะ เราก็ต้องเอาชิ้นที่2มาตอบ สิ่งประดิษฐ์ ชิ้นที่2ใช้เวลา ทำ มากกว่า ชิ้นที่1โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่ครูไปต่อข้อที่3เลยนะคะ ต่อกันที่ข้อ3นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะไฮไลท์ไปด้วยเนาะ ก็คือบ้านของนุ่นใช้เวลาก่อสร้าง1ปีกับอีก7เดือนนะคะ แล้วก็มีบ้านของเต้เนาะ นี่ใช้เวลาก่อสร้าง21เดือน ข้อนี้เขาถามว่าบ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวข้อนี้ให้เด็กๆลองทำดูดีกว่า หยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะลองทำดูเนาะข้อนี้ก็คือเราต้องเปลี่ยนหน่วยให้มันเหมือนกันก่อนนะอันนี้มีปีกับเดือน อันนี้มีแค่เดือนแสดงว่าเด็กๆจะเลือกเปลี่ยนอันไหนคะเปลี่ยนสีม่วงหรือเปลี่ยนสีฟ้าโอเค ลองทำดูนะคะใครเสร็จแล้วค่อยกดมาดูเฉลยเนาะโอเคลงมือทำเลยค่ะ เป็นไงคะเสร็จกันหรือยัง โอเคแม่ครูเฉลยแล้วนะน่าจะเสร็จกันแล้วเนาะ แม่ครูจะเริ่มเขียนเลยนะ ตรงนี้แม่ครูจะเขียนเป็นบ้านนุ่น ใช้เวลา แม่ครูย่อนะไม่ต้องใช้เวลาก่อสร้างเนาะ ใช้เวลา1ปี กับอีก7เดือน แม่ครูจะเปลี่ยนของบ้านนุ่นให้กลายเป็นอะไรก่อนคะเป็นเดือนนะคะเพราะว่าแม่ครูจะเลือกเปลี่ยนตัวนี้นะนี่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นบ้านเต้ ใช้เวลา21เดือน อันนี้มันเป็นเดือนอยู่แล้วเนาะเราไม่เปลี่ยนนะคะจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ให้เป็นเดือนเหมือนเพื่อนนะคะ1ปีมีกี่เดือนคะมี12เดือนแม่ครูเขียนอย่างนี้เลยเนาะ เพื่อความรวดเร็วนะคะไม่ต้องเอาไปคูณกับ1ก็ได้นะคะ กับอีก7เดือน รวมกันก็จะเป็นเท่าไหร่คะ19เดือนนะคะ ข้อนี้เสร็จอย่างรวดเร็วเนาะ เติมหรือด้วยนะคะ โอเคแม่ครูขีดเส้นแบ่งไว้ให้ด้วยเนาะ นี่ทีนี้บ้านใครใช้เวลามากกว่าคะก็ต้องเป็นบ้านของใครลูกบ้านของเต้นะเพราะบ้านเต้ใช้21เดือนในการก่อสร้างส่วนบ้านนุ่นใช้เวลาแค่เท่าไหร่คะ19เดือนนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องเอาบ้านเต้เนาะมาเขียนตอบก่อนนะเพราะว่าเขาถามมากกว่า บ้านของเต้ ใช้เวลา ก่อสร้าง มากกว่า มากกว่า บ้านนุ่นนะคะบ้านของนุ่น โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปต่อข้อ 4 ข้อสุดท้ายกันนะคะ โอเค ข้อ 4 แม่ครูขอใช้ปากกาไฮไลท์ในการอ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลยเนาะ เจี๊ยบใช้เวลาทำขนมปังนะคะ 2 ชั่วโมง 44 นาที แล้วก็บอกว่าต้าใช้เวลาทำขนมเท่าไหร่คะ 140 นาที ใครใช้เวลาในการทำขนมน้อยกว่านะ ข้อนี้เขาถาม น้อยกว่านะคะ เด็กๆคนไหนยังไหวอยู่ ให้ลองหยุดคลิปวิดีโอแล้วลองทำเองนะคะ แล้วค่อยกดมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่าถูกหรือเปล่า ส่วนใครที่ไม่ไหวแล้วก็ดูไปพร้อมกับแม่ครูเลยนะคะ โอเค พร้อมกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเจี๊ยบเนาะ แม่ครูเขียนเจี๊ยบก่อนนะ อุ้ย เลื่อนนิดนึง โทษนะคะ แม่ครูจะเขียนก่อนนะว่า เจี๊ยบใช้เวลา แม่ครูเขียนแค่ย่อไม่บอกว่าทำขนมนะคะ 2 ชั่วโมง 44 นาที มาดูฝั่งของต้าบ้าง ต้าใช้เวลา 140 นาที ทีนี้เราเปลี่ยนเฉพาะฝั่งของเจี๊ยบเนาะ ตรงนี้นะคะ นี่ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นนาทีเหมือนเพื่อนนะคะ โอเค เราจะเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที เราต้องเอา2ไปคูณเท่าไหร่ลูก 2 ไปคูณกับ 60 เพราะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที หรือจะเอา 60 บวก 60 ก็ได้นะคะ หน่วยก็จะกลายเป็นนาที ด้านหลังไม่ได้เปลี่ยนก็เขียนไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ จะได้ไม่หลงเนาะ คูณกันมาในวงเล็บได้เป็น 120 นาที ด้านหลังเขียนมาเหมือนเดิม 120 บวกกับ 44 ก็ได้เป็น 164 นะคะ 164 นาที ขีดเส้นแบ่งหน่อยเนาะ จึ๊บ ใครมากกว่าใครคะ อ๋อ โจทย์เขาถามน้อยเนาะ ลืมไป โจทย์เขาถามน้อยนะคะ นี่ของต้าใช้เวลาน้อยกว่านะคะ คือ 140 นาที มันน้อยกว่า 164 นาทีเนาะ เดี๋ยวเขียนคำตอบให้ก่อนนะ ต้าใช้เวลา ทำขนม น้อยกว่า เจี๊ยบ เสร็จแล้ว อ๋อ แม่ครูเขียนหรือก่อนนะ โอเค เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย